สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่สกลนครนะคะ กลับจากกลับจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ มา มาที่บ้าน บ้านพักของน้อง อยู่กับคุณแม่ เป็นจั่งใดแม่
สวัสดีค่ะ
มามองมันแจ้งๆพี่
อืม
เฮ้ย เป็นจั่งใดก็หมอว่าจั่งใดก็แม่
หมอว่า โอ้ย อาการของของอันลูกสาวกะไข้แน่อยู่
อ่า
แต่ว่าหลานหายังมื้ออื่นพุ่นละจังสิรู้หลานชายอะ
หลานชาย
มันอาการบ่ค่อยดี
อันนั้นตอนคลอด ตอนคลอดอัน
ตอนคลอดก็สายโรคสายโรคสายสะดือน่ะมันเกี่ยว
นะ เออ
บ่แม่นมันเกี่ยวมันยักเลยจักมันดินมันสอดไปแนวใดบุ
เออ คือสายคือสายมันเกี่ยวกัน มัน มันเลยคือจั่งมันบีบไว้แม่นบ่
คล้ายๆกับว่าเรายักเสือกนะเราคอดเสือกนะบัดนี้อากาศหายใจก็บ่มีบ่พอแล้วก็
เออ เออบ่พอ
เลือดไปเลี้ยงสมองก็บ่พอ
เออ
ก็เลยโตเขียวโตเขียวแล้วก็ขาดอากาศหายใจ
เออ ขาดอากาศ
จนได้ซอยได้ซอยหายหายใจไว้
เออ
อยู่กับห้องอยู่กับหมอพิเศษเลย
เออ
อยู่กับหมอ
บัดนี้ก็บัดนี้ก็แม่ อัน แม่ก็ว่ายังบ่ได้เห็นหน้าลูก เห็นแต่ตีน ว่าตีนลูกเขียวๆแต่ว่าบ่ได้ยินเสียงร้องบ่เออ
ยังเลย บ่ได้ยินเสียงไห้เสียงไห้ก็บ่มีเลย
ยายก็แล่นแล่นนำหลังหมอก็บ่ทัน อยู่เดี๋ยวนี้คือยังบ่มีไผได้เห็นหน้าหลานจักคนอยู่
บ่เห็นหมอ จักเป็นหน้าผู้จั่งใดหยังวะยังทันเห็น
เออ แต่ว่าได้หลานผู้ชาย
หมอก็ว่าหลานผู้ชายผู้ชายเด้อหนักสามพันกรัมเพิ่นว่า
เออ เออ นั่นล่ะก็ตอนนี้ก็อยู่ในความดูแลของหมอ
มื้ออื่นพุ่นละ จั่งใดก็
แต่ว่าก็ยังอยู่ในห้องฉุกเฉินอยู่ตอนนี้นะ
เอาใจ เอาใจซอยกันเด้อพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นนะ
อืม มันเป็น
จักสิ
มันเป็นกรณีที่ขาด ขาดอากาศช่วงหนึ่งเนาะแม่เนาะ มันก็เลยมันอากาศมันเลยน่าเป็นห่วง
ขาดอากาศเติบเพราะว่าเจ็บท้องนะตั้งแต่
อืม ตั้งแต่ยามกลางคืน
ตั้งแต่ตั้งแต่เช้ามืดเลยตั้งแต่กลางคืนนั่นแหละค่อนแจ้งนะ
อืม ก็ไปหาหมอ
ไปหาหมอก็จนว่าบ่าย
อืม
บ่ายบ่ายสามบ่ายสามคลอดนะ
อืม ขอต้องบ่ายสาม
ไปว่าเฮิงเฮิงอีหลี
อืม
หมอก็ท่าแต่ว่าท่าแต่อัน
ให้ปากมดลูกเปิด
ให้ปากมดลูกเปิด
อืม
แทนที่สิว่ามันเป็นหยังคือหึงแท้หมอก็บ่นั้น
อืม มันมันหลายคนพร้อม
มื้อนี้ก็มี มีหลายคนอยู่มื้อนี้นะก็หลายคนคนเข้าไปคลอดนะ
อืม อืม ก็นี่
แต่หมอหมอก็จักเฮ็ดแนวใด
แต่ว่าอาการน่าเป็นห่วงบ่หลาน
หนักใจหลายหนักใจอยู่นี่จักสิเฮ็ดแนวใดบ่แม่นน่าเป็นห่วงเลยหนักใจเลย
อืม อืม
เพราะว่าบ่เคยบ่เคยเจอแนวนี้เพราะเคยได้ลูกมาอยู่ก็บ่เป็นแนวนี้นะ
อืม อืมก็บ่เคยว่าสิมีขาดอากาศอิหยังจั่งซี้แม่นบ่ล่ะแม่
แบบ ก็ ที่แรกที่แรกก็คิดว่าแม่แข็งแรงอยู่ก็เลยว่าให้ให้ลูกสาวคลอดคลอดคลอดเอาคลอดเอาเองคลอดธรรมชาติ
อืม แม่ก็แข็งแรงเด็กก็แข็งแรงเพราะว่าก็ไปหาหมออยู่เรื่อยตามนัดตลอด
แม่น ก็เลยก็เลยบ่ได้อั่น
อืม
คลอดแบบผ่า
อืม
ถ้าแม่นตัดสินใจเราตัดสินใจคลอดแบบผ่าก็คือสิบ่เป็นแบบนี้บ่หรือใด
บ่จักคือกัน
หรือว่ามันเป็น
เพราะว่าอยู่ข้างในเราก็บ่เห็น
เป็นนำหยังบุ แม่น
ว่าโตโตแม่เด็กก็ว่าบ่ได้ผิดปกติจั่งใดแม่นบ่ล่ะ
เด็กเด็กก็แข็งแรงแม่ก็แข็งแรงเพราะว่าลุกไปลุกมาก็ง่ายสำบายไปไสมาไสก็สำบายอยู่จนว่า
อืม แม่น ก็ อืม
ฮอดมื้อคลอด
ก็ถ้าก็รอรอยังมีความหวังว่ามื้ออื่นคือ
ก็ก็ก็นั่นแหละก็เฮาก็ขอ
ภาวนา อืม
แนวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยล่ะเนาะซอยแหน่ซอยซอยลูกซอยหลานนั่นแหละ
อืม แม่น มันเป็น
มื้อสิไปหาไหว้เพิ่นอีกให้เพิ่นซอยอีก
การ เห็นก็ก็บ่แม่นว่าอั่นเว้าเว้าให้เจ้าของปลอบใจเจ้าของซื่อแต่ว่าก็เห็นกรณีคันเป็นเรื่องเกี่ยวกับขาดอากาศหรือว่าอิหยังจั่งซี้มันก็น่าเป็นห่วงหลานก็ซักพร้อมบ่แม่หมอว่าหลานซักพร้อม
หมู่ก็ว่า แม่นเขาฉีดหมอก็ฉีดยากันซักอยู่
อืม
มันก็ไข้แน่นะฉีดยา
มันก็ซักพร้อมแม่ก็โทรมาหาแนนหว่างบ่ายหว่างแลงก็ว่าอั่นให้ให้ภาวนาช่วยกันเด้อว่าซั้นแนนก็ออกมาจากสารคามเลยมาฮอดแม่ก็แลงแลงค่ำค่ำก็ขึ้นไปหมอก็บ่บ่ได้ให้เยี่ยมบ่บ่ให้อันนั้นไปได้น้อยเดียวหมอก็งดเยี่ยมมื้อนั้นก็ออกมาแต่ว่าอั่นตอนนี้แม่แม่เด็กน่ะบ่ได้อิหยังก็ก็อยู่ห้องอั่นห้องพักฟื้นเนาะแม่เนาะแต่ว่าตัวทารกน่ะก็ยังอันนั้นหลานยังอยู่ในห้องฉุกเฉิน
ก็ แม่อั่นเด็กก็ ตกใจอยู่เสียใจอยู่หักปลอบใจ
อืม ปลอบใจ
ปลอบใจกันไว้ว่าบ่เป็นหยังดอกเขาเป็นกว่าเฮานี่เขาก็ยัง
อืม แม่นกำลังใจก็หลาย
ก็ยังดีก็ยังเซา
แต่ว่าเพิ่น
ว่าเฮาเฮาสิเฮ็ดตกใจหลายก็
อืม
บ่บ่คือบ่เป็น
อืม นี่ก็ลูกลูกผู้แรกน้องน้องก็มีลูกผู้แรก
แม่น
แม่ก็มีหลานผู้แรกคือกัน
โอ้ยตั้งใจเนาะ
อืม ตั้งใจก็ว่านี่ล่ะก็
เฮ็ดได้ซะ
ภาวนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยคุ้มครอง
ของ เขาคือบ่เป็นสนอกว่าของเฮาบ่คือมันยากแท้
อืม เพราะว่าตอนตอนฝากตั้งแต่ฝากครรภ์มาแล้วก็ไปตรวจครรภ์อิหยังทุกรอบทุกรอบที่หมอนัดแต่ละเดือนแต่ละเดือนก็ก็ปกติเบิดเนาะแม่เนาะก็ปกติก็แข็งแรงก็ว่าแข็งแรงท้องก็ใหญ่ก็โตเพราะว่า
แม่น ปกติ แต่มันเป็นตอนอันคลอดนี่แหละ
อืม นี่ตอนสิคลอด
จะเป็นไปได
บ่รู้ว่ามันเป็นแบบใดเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ให้เราเข้าไปเบิ่งปกติก็บ่รู้ว่าตอนคลอด
ญาติจะอยู่ข้างนอกหมดเลยเขาเขาบ่ให้เข้าเลย
เออเพิ่นบ่ให้เข้าไปเลย
หมอก็ปิดเพราะว่าเขาป้องกันอันโควิดนำมั้งหรืออะไร
อืมโควิดมันก็
ป้องกันโควิด
มันก็ระวังยากเพิ่นก็บ่ให้อั่นบ่ให้บ่ให้ญาติบ่ให้หยังเข้า
ให้แต่ ให้แต่อันแม่อันคลอดแล้วอยู่
อืม
ข้างในกับหมอ
มันก็เลยหนึ่งก็คือกำลังใจเนาะมันก็สำคัญคน คนเรามันคันเราแบบไปท้องแรกเราไปคลอดจั่งซี้ฮ้วยเราบ่รู้จักความสิเฮ็ดจั่งซี้เราก็อยากให้แม่อยากให้
แม่น
ญาติพี่น้องเราอยู่นำแหล้วเนาะ
ก็ ก็เป็นเห็นแต่แถวทั้งบ้านเฮาทั้งอันนาแก่เนาะเขาก็ให้ญาติเข้าไป
อืม อืม หรือว่ามันเป็นนำแต่กี้บ่กับตอนนี้มันบ่คือกัน หรือจั่งใดก็บ่จัก
สงสัยจัก เฮาก็บ่ได้อันนั้นถึงแหล้วเนาะบ่ได้ไปถึงแล้วก็เลยบ่จัก
อืม แต่แต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ในความดูแลของหมอแล้วค่ะ
นั่นแหละจั่งใดก็มื้ออื่นพู้นแหละจั่งสิรู้ผล
นี่ล่ะ อืม ภาวนาจั่งว่า
เขาให้เยี่ยมตอนเที่ยง
เยี่ยมตอนเที่ยงบ่
ตอนเที่ยงหมอมาตอนถ้าอยากถ้าอยากคุยกับหมอก็ต้องไปสิบโมง
แม่ก็แม่ก็เข้าไป
สิบโมง
ไปคุยกับหมอนำ
ที่จะถามหมอคุยกับหมอ
อืม นั่นแหละ แม่จั่งบอกแน่
เขาก็ว่าต้องบางที่ก็อาจสิพัฒนาการอาจสิช้าเพราะว่าสมองขาดอากาศขาดเลือดจั่งซี้เราก็ต้องทำใจ
อืม อืม เราต้องทำใจ แต่ว่าเราก็รอ
ทำใจเผื่อไว้
เราก็ภาวนาขอให้มีปาฏิหาริย์เนาะ ขอให้มีปาฏิหาริย์
ก็เลยก็ยังคิดหนักอยู่ยังยังบ่ได้วางใจว่า
ว่านี่ล่ะ อืม
สิอันนั้นเต็มร้อย
อืม
เราก็ได้เผื่อไว้
ก็บ่บ่เคยเจอกรณีแบบนี้เนาะแม่เนาะ
โอ้ยของเขาเลี้ยงง่ายแท้ได้ลูกสามลูกสี่ลูกห้าลูกหกของเขาก็
อืม เพราะว่า เพราะว่าแม่เด็กก็แข็งแรงแม่นบ่เด็กตอนตลอดระยะเวลาอายุครรภ์ก็แข็งแรง
สำบาย
ถึงได้ว่านี่ล่ะ
แม่น สมบูรณ์ทุกอย่าง
อืม มันบ่รู้ว่ามันมาผิดพลาดอิหยังแบบใดตอนตอนคลอดนี่
แต่บ่ได้มีปัญหา
ก็เลยเห็นแต่หมอบอกว่ามันรกรกมันพันกันว่าซั้น เอ้ารกมันพันกันแบบใด
มันคอดมันว่ามันคอดไว้เอ้า
อืมมันเป็นคลอดไว้
ว่าไปเล่นลอดห่วงตอนใดวะ
มันเป็น มันมันสามารถเป็นไปแบบนั้นได้นำติ
บัดนี้แฮ่งดินแฮ่งดินมันแฮ่งยักบัดนี้แฮ่งยัก
อืม
ยักแน่นเข้าไปแล้วมันก็อากาศมันก็เข้าบ่ได้อ่าพวกเลือดมันหยังเข้าทางสายสะดือเข้าบ่ได้
อืม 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 จั่งว่านี่ล่ะ เอ้าบ่เป็นหยังดอก อยู่นำหมอหมอดูแล มื้ออื่นเดี๋ยวสิให้แม่เข้าไป ไปไปคุยกับหมอ
เพิ่นก็ให้เผาให้เผาผู้เดียวอยู่หั่นก็
อืม มื้ออื่นก็แม่ก็สิเข้าไปคุยกับหมอ
ให้พอเผา
แล้วก็หมอจั่งสิให้เยี่ยม แล้วก็ไปเบิ่งว่า เป็นสิเป็นจั่งใดเนาะแม่เนาะ เดี๋ยวสิมาบอกพี่น้องอีกเทื่อนึง
แม่น
อัปเดตให้ฟัง ติดตามนำกัน
ถ้าคอยถ้าคอยฟังข่าวเอาซอยกันเป็นกำลังใจซอยกัน
อืม ภาวนาช่วยกันแหน่เด้อพี่น้อง จั่งว่านี่ล่ะ
ถ้าก็บ่อยากให้มันเป็นออกไปนี่นะ
อืม จั่งว่าเนี่ย
นึกว่าจะบ่มีปัญหาปานนี้ซั่นดอก
อืม
นี่คือปัญหาหนักใจเลย
เอาใจช่วยแหน่เด้อค่ะพี่น้อง แม่ก็หลานผู้แรกแล้วเด้นี่ <laughs> บ่เป็นหยังดอก
ตอนแรกน่ะ
หมอดูแลอยู่
ก็คือสิคือสิบ่เป็นหยังดอก
อืม นั่นละ
เขาก็ได้
อืมเฮาก็ภาวนาเอาใจซอย บุญบารมี ปู่ย่า
โอ้ยเอิ้นหาหมดมื้อนี้ก็เอิ้นหาหมด
สิ่งศักดิ์สิทธิ์อืม จังหวะนี่ล่ะ
อืมพระธาตุพนมพระธาตุเชิงชุมทั้งอี
จังหวะใจอั่น
พ่อทั้งแม่เอิ้นมาซอยกันหมดเลย
ขับรถมาแต่อั่นสารคามใจโอ้ยฮอดสกลแล้วไลฟ์สดมานำทาง
โพด
เว้านำพี่น้องดึงสติเจ้าของ จังหวะนี่ล่ะเอ้าพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวแม่สิมาอั่นเว้าสู่ฟังอีกเด้อว่ามันเป็นจั่งใดเดี๋ยวแนนสิบอกอีกทีหนึ่ง ฮะไปแล้วค่ะ
จ้ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ